ละครสั้นเรื่อง ไปกินหมูกระทะกันตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ ทำไมเด็กพวกนี้มันไม่ยอมตื่นกันสักทีนะ จะไปกินหมูกระทะไหมเนี่ย เด็กๆจ้าตื่นได้แล้วจ้า มันสายแล้วนะ จะไปกินหมูกระทะกันไหม กินครับ กินค่ะ กินก็รีบตื่นนะจ้า เดี๋ยวจะไม่ทันเอานะจ้าพ่อหนุ่มแม่หนุ่ม พี่เราไปอาบน้ำกัน หนูอยากกินหมูกระทะมากเลย เดี๋ยวพี่รออยู่นี่นะ หนูจะไปอาบก่อน เปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะ โอ้ยที่เปลี่ยนชุดตรงไหน นี่ฉันเจอแล้ว โอเคอาบแค่นี้แหละ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด เสร็จแล้วจ้า ไปกันเลย เสร็จแล้ว เอ้ย หนูลืมกระเป๋า โอ๊ยไม่ต้องเอาไปหรอกกระเป๋าอะ เราแค่ไปกินหมูกระทะแค่นี้เอง รอพี่เธอนะจ๊ะ ไปอาบน้ำดีกว่า จะได้ไปกินหมูกระทะอร่อยอร่อย โอเคแค่นี้แหละ นี่ฉันอาบน้อยกว่าน้องนะเนี่ย โอเคเสร็จแล้ว ได้เวลาไป แล้วจ้า เสร็จแล้วค่ะแม่ โอเคจ้ะ ไปเด็กๆ โอ้ย เดี๋ยวนะ โมเดีย ไปนาเดียไปกันลูก ปะปะปะ จะออกมาไหม ทำไมนาเดียไม่ออกมา หือ ไม่อยากกินเหรอ อยากค่ะ โอเค ปางั้นเราก็ไป ถ้าหนูไม่อยากกินเดี๋ยวแม่จะพาแค่ พี่ไปกิน โอเค ออกเดินทางกันจ้ะ ว่าแต่ร้านกระทะอยู่ตรงหมูกระทะอยู่ตรงไหนนะ แม่จำไม่ได้อะ แม่ก็เคยไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่แม่จำไม่ได้อะ โทษทีนะจ๊ะเด็กๆ แม่คะขับดีๆค่ะอย่าขับเร็วโอเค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  เลี้ยวเลี้ยว เนี่ยพอจะจำได้แล้ว อึดอึดอึด ร้านหมูกระทะป้า ป้าอะไรคะแม่ ป้าทอง อ๋อ ป้าทอง แม่คะแม่ เออ โทษทีจ้ะ แม่เนี่ย อุ้ย โอ้ย อ้า แม่ โทษทีจ้ะเด็กๆ พอดีแม่ซิ่งไปหน่อยอะ ปล่อยมันอย่างนี้นี่แหละ ปะปะ ไปกัน ตามแม่มาเลยจ้า เด็กๆ จะกินอะไรกัน เดี๋ยวแม่เลี้ยง มา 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 นั่งนั่งนั่ง เอาอะไรดี อันนี้ อู้ น่ากินจังเลย ไม่มานั่งกินดีๆ ฮะ แล้วนาเดียกินอะไร หนูไม่มีเงิน อ่ะ งั้นนาเดียก็ไม่ต้องกิน แม่ อ่ะ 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 กินกัน มา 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 นาเดียกินสิจ๊ะ กินสิ ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะแม่ อร่อยมาก แต่ทำไมแม่ให้หนูกินผักอย่างเดียวอะ ผักมีประโยชน์ เข้าใจไหมจ๊ะ ผักมีประโยชน์นะ หนูไม่ชอบกินหอมแดง กินกินไปก่อนนะจ๊ะ แม่ไม่มีเงิน แม่มีเงินอยู่แค่ไม่กี่พันเอง เฮ้ย โอเค โอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะ บ๊ายบาย